น้องสาวให้ไปงานแจกลายเซ็นดาราแทน แต่กลับได้ esper มาเป็นของตัวเองซะนี่ ดวงคนมันจะมีคู่อะเนาะ ไกด์โสดโปรดจีบ อีกหนึ่งเว็บตูนวายที่พระเอกผีเข้าผีออกจนคนอ่านเนี่ยสับสนว่าตกลงจะธงไหนกันแน่ นายเอกของเรื่องชเวแทฮุนร้อยวันพันปีไม่คิดว่าตัวเองนั้นจะมี esper เป็นของตัวเอง เพราะชเวแทฮุนนั้นถึงจะรู้ว่าตัวเองนั้นเป็นไกด์ตั้งแต่ 5 ขวบ แต่ต่อให้เขาเข้ารับการตรวจสอบเป็นร้อยครั้งค่า matching ก็ไม่เคยเกิน 20%สักครั้ง นั่นเลยทำให้นายเอกของเราไม่เคยมี esper เป็นของตัวเองเลยจนอายุ 28 ปี เขาก็ได้ไปงานแจกลายเซ็นของนักแสดงท่านหนึ่งที่น้องสาวรบเร้าให้ไปขอลายเซ็นให้หน่อย และนี่คือการพบกันของเขากับจีกวนยองเป็นครั้งแรก แต่คาดไม่ถึงว่าหลังจากกลับบ้านมา เขาก็มี name ของกันและกันโผล่ขึ้นมาที่กลางหลัง ที่ว่ากันว่าส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในอัตรา 20 ต่อ100 คนเท่านั้น พอไปตรวจสอบดูก็พบว่านี่เป็นชื่อของจีกวนยอง นักแสดงหนุ่มที่เขาเข้าไปขอลายเซ็นในวันนั้นนั่นเอง ส่วนจีกวนยองก็มี name ของชเวแทฮุน หลังจากนี้ทั้งคู่ก็เลยถูกเรียกให้มาวัดค่าความเข้ากันได้ และพบว่าค่าความเข้ากันได้สูงเป็นประวัติศาสตร์ทำให้ทั้งคู่นั้นถูกจับตามองจากคนทั่วโลกสำหรับใครที่ชอบนายเอกเป็นไกด์ที่แบบนิสัยนุ่มนิ่มอ่อนโยนอ่อนต่อโลกอะไรแบบนี้ เรื่องนี้น่าจะตอบโจทย์ แต่พระเอกของเรื่องเนี่ยไม่ค่อยจะอ่อนโยนกับน้องสักเท่าไหร่เลย ก็มีอ่อนโยนอยู่บ้างเลยนะ แต่ถ้าได้อารมณ์ขึ้นเมื่อไหร่แล้วก็ กลายเป็นพ่อพระเอกธงแดงทันที เพราะงั้นไม่ว่านายเอกหรือใครก็ตามอย่ามาทำให้พี่แกของขึ้นเลย ไม่งั้นมีเจ็บตัว แต่ที่พี่แกเป็นแบบนี้ก็เพราะมีเบื้องหลังที่แสนเจ็บปวดอะนะ แต่เบื้องหลังที่ว่าจะเป็นอะไร ถ้าอยากรู้ต้องไปติดตามอ่านกันต่อค่ะ ในเว็บตูนไกด์โสดโปรดจีบ และทุกคนล่ะคิดว่าพระเอกเรื่องนี้ธงอะไรกันแน่